เดี๋ยวไม่สั่งพี่เขาก่อนเหรอเธอไปไหนรีบไปไหน
สั่งอะไร
รีบไปไหนอ่ะเหมือนได้อาบน้ำเลยอ่ะเหมือนทาวูสบู่เลย สวัสดีค่ะพบกับช่องพิกัดมี <laughs> วันนี้เราจะพาไปพิกัดที่ล้างรถมีในแบบหล่อที่สุดตอนนี้ค่ะนี่เลยแบบนี้อยากจะบอกทุกคนว่าฟองขาวมากนะคะแล้วก็บึกมากนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปกันเลย เฮ้ย ทุกคน ดูพี่สุดน่ารักดี
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาล้างรถครับ
มาล้างรถใช่ไหมครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับแมงกัสมีโปรโมชั่นลด 50% นะครับ
ครับ
เหลือ 395 บาทนะครับ เดี๋ยวลองดูเมนูอาหารก่อนได้นะครับ
อ๋ออันนี้กินในรถได้เลยหรือเปล่าครับ
ได้เลยครับ
โอ้โห
สามารถทานในรถได้เลยครับ
โอเคครับผม
ครับ เดี๋ยวลูกค้าลองเลือกก่อนนะครับผม
ได้ครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับ กะเพราเนื้อตุ๋น
อันนี้
ยังไม่ได้
ครับ
ชื่อเมนูอะไรอะคะอันนี้ชื่อเมนู
กินข้าวเลย
เมนูนี่แหละครับ
อะไรอะ ใช่อะ
เดี๋ยวรอให้น้องๆเสิร์ฟดีกว่าครับผม
โอเคครับ
โอเคค่
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมไปสั่งตรงนู้นได้ใช่
ะ
ได้ครับผมครับ
ไหมครับโอเคครับผม
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
เอ้ยเธอ
ที่รักเก็บอาการหน่อยเดี๋ยว
โดนใจเขาแหละ ขนาดคนโบกรถอะทุกคนขายกทีนี่คือแบบกล้ามแน่นเปิก
เอ้ยที่รัก
อะไรอะเธอเรามาล้างรถไงเราต้อง enjoy นิดนึง
สั่งอาหารกันดีกว่า
โรยกระจกนิดนึงได้ปะ
สั่งอาหารไหมหรือเปล่าครับ
ครับผมที่รักเอาอะไรครับ
เดี๋ยว
มีอะไรแนะนำไหมครับ
เป็นข้าวผัดมันเนื้อครับผมแล้วกะเพราเนื้อ
ข้าวผัดมันเนื้อครับงั้นผมเอาข้าวผัดมันเนื้อหนึ่งแล้วกันครับแล้วก็ที่รักเอาอะไรครับ
ได้ครับ
มีอะไรแซ่บๆไหมคะ
เอาก็คงจะเป็นพวกเราแล้วล่ะครับ
ว้าวทุกคน แล้วเมนูนี้ชื่ออะไรอะคะ
เอา
ก็เอาเป็นข้าวผัดมันเนื้อนะครับแล้วก็ข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือหนึ่งครับผม
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณ
โอ
ขอบคุณ
ครับ
เคค่ะ
มากครับ
ปกติเวลาล้างรถทำไมไม่เห็นตื่นเต้นงี้เลยวะฮะ ทำไมวันนี้ดูดีดาจัง
เธอตอนเช้าไงฮอร์โมนมันก็กำลังแบบว่าแบบ
อื ม
สดชื่นเพิ่งตื่นอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อ ก็ถ้าสาวๆคนไหนแบบอยากมีแรงในการทำงานก็มาล้างรถที่นี่ก่อนได้นะครับผม
เออ โอ้ยทุกคน happy ดูสิดูสิโอ้ยเหมือนได้เล่นสงกรานต์เลยอะแบบโดนสาดน้ำอะไรอย่างงี้ ทุกคนค่ะเราขอลงมาถ่ายข้างนอกนิดนึงนะคะพี่ชื่ออะไรกันบ้างอะคะ
ชื่อปอปอค่ะ
เอ้ยพี่ปอปอพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออาร์มครับ
อันนี้พี่อาร์มนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อชินครับ
พี่ชินนะคะคนนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
พายครับ
พี่ไอ ทุกคนคะพี่เขาเปิดเพลงบิวให้เราด้วยอ่ะ เอ้ย มีเสียงเพลงด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขามีเต้นโชว์ด้วยอ่ะ พี่รักไม่เข้าพวกเลยอ่ะ
อ้าวเหรอไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่เข้า กุ้งแห้งมาก ดูพี่เขานี่ ดูพี่เขานี่
ถ้าจะให้เขาพวกเราจะถอดเสื้อให้ได้ครับผม
โอ้ยเธอเข้าไปในรถเธอเข้าไปในรถ
เอาไปดีกว่า
ไปเลยเหรอ
ไปดีกว่า
เอ๊ะพี่เขาปกตินี้ต้องแบบมีถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ป่ะคะ
มีครับ
อ๋อมีเหรอคะมีเหรอ
ปกติคนที่ถอดเขายังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยฮะ
เอ้ย
ป่วย
เป็นไรอะป่วยเหรอคะ
ปอดบวมปอดบวม
อ๋อปอดบวมไว้ อยากโดนขัดบ้างจังเลย
ล้างรถเพิ่งเปิดได้สักพักครับช่วงที่
อืม
ใช่ ช่วงที่เป็น มีโควิดระบาดอีกรอบนึงอะครับผมแล้วร้านอาหารต้องปิด
เออ อุ้ย
บอสก็เลย
พี่อย่าเสยผมบ่อยค่ะมันละลาย
ครับผมก็นั่นแหละก็บอสเขาก็เลยมาทำโปรเจกต์นี้ให้พวกเราได้ทำ
อ
เพราะว่าร้านต้องปิด
ืม อ๋อ โอเคค่ะ เป็นไรบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะ <laughs>
ที่รักมีความสุขก็ดีใจ
ดีมากค่ะ
<laughs>
พามาบ่อยๆได้ไหมคะ
โอ้ใกล้บ้านด้วยตายแล้ว
เออ
ไม่ต้องพามาที่รักก็แอบมาอยู่แล้ว
<laughs>
มาได้นะครับทุกคนครับ
เออ
เป็นผู้ชายอย่างดีเลยครับ
<laughs>
เผื่อเลขจะออกครับ ต้องถูนานๆ
โอ้ยพอเห็นเลขบ้างยังคะ
น่าจะลางๆแล้วครับ
เอ้ย
ว่าจะโดนหวยกิน ลางๆแล้ว
<laughs> น่ารักนะคะบริการดีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคทุกคนคะเดี๋ยวต่อไปนะคะพี่เขาจะเอาน้ำมาเสิร์ฟเราค่ะ นี่ ดูคนเสิร์ฟซะก่อน
สวัสดีครับน้ำนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ย เมื่อกี้แบบมีโดนมือนิดนึงอ่ะนุ่มมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรากำลังจะรออาหารอยู่นะคะเดี๋ยวให้พี่เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟนะคะต่อไป
อันนี้คือเรากินในรถตอนเขาล้างได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรากินในรถตอนพี่เขาล้างได้เลยนะคะ
ว้าว
ครับอาหารมาส่งแล้วนะครับผม
นี่นะครับขอบคุณคร
ค่ะ
เป็นตัวข้าวผัดมันเนื้อนะครับ
ับ
ขอบคุณค่
ไหนดูสิโ
ครับ
ะ
ห
ทุก
ครับ
แล้วเปิดฝาสิ
คน เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือครับ
แล้วก็อันนี้หมูกรอบคั่วพริกเกลือนี่โอ้โหทุกคนค่ะ
โอ้โห
หอมมาก
โอ้หอมมาก
ต้องเป็นดูเนื้อข้าวผัดมันเนื้อครับอันนี้คือเนื้อฉ่ำๆเลย
โอ้
โอ้โ
ครับ
ยพี่เขาบอกว่าให้ดูเนื้อแบบเนื้อฉ่ำๆเลยทุกคนค่ะทำไมเจไม่โฟกัสเนื้อนี้เลยอะโฟกัสแต่เนื้อข้างๆ
ห <laughs> เยอะแล้วที่รักอะเยอะแล้ว
ครับเดี๋ยวรับช้อนด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อิ่มแล้วอ่ะไม่ต้องกินก็อิ่มแล้ว
โอเคอันนี้ที่นี่อยู่ที่ไหน ไหนบอกผู้ชมสิ
ตอน ที่นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าปักหมุดร้านไม่ถูกนะคะ ให้ปักหมุดว่าซุกี้นารานะคะ ทุกคนอยู่เลียบด่วนรามอินทรานะก่อนถึง CDC นะคะ เข้ามาด้านในนะคะ จะเป็นร้านสำหรับล้างรถนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่อยู่ข้างๆด้วยนะคะ แนะนำให้ทุกคนมานะคะ คืองานดีจริงๆ
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยป่ะ
ใช่ทุกคนคะอย่าลืมนะคะ ตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นเจนมากับพี่บูนะคะ วันนี้เราได้โปรโมชั่นลด 50% แน่ทุกคน
ว้าว
ว้าวมากนะคะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นกันในแฟนเพจ Facebook ของพี่เขานะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ happy อย่าลืมกด like กด Subscribe ให้พวกเรานะคะ บ๊ายบาย อุ้ยถ่ายวันนี้
ขอบคุณครับ
ได้ดอกไม้ด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยดอกไม้สวยมาก ขอบคุณค่ะ ทุกคนได้ดอกไม้ด้วย พี่พี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว